ไปดูการช่วยเหลือของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ขอนแก่นที่ประสบน้ำท่วมกันหน่อยครับ จังหวัดขอนแก่นครับเร่งช่วยเหลือชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมและยังมีพื้นที่อีกสี่อำเภอครับเหนือเขื่อนอุบลรัตน์ที่น่าเป็นห่วงเนื่องจากระดับน้ำยังคงเพิ่มขึ้นต่อเนื่องย้ำกำชับให้นายอำเภอดูแลอย่างใกล้ชิดครับ ที่ศาลากลางบ้านนาเพียงหมู่ที่สี่ตำบลสำราญอำเภอเมืองขอนแก่นจังหวัดขอนแก่นครับโดยท่านชรินทร์ทองสุขท่านผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นพร้อมด้วยนางศินีนาถทองสุขนายกเหล่ากาชาดจังหวัดขอนแก่นและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับลงพื้นที่มอบถุงชุดธารน้ำใจช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากอำเภอเมืองขอนแก่นซึ่งสภากาชาดไทยโดยการร้องขอผ่านแอปพลิเคชันพ้นภัยจากสถานีกาชาด ที่สี่จังหวัดนครราชสีมาเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ของอำเภอเมืองขอนแก่นจังหวัดขอนแก่นหลังจากที่ช่วงปลายเดือนกันยายนที่ผ่านมาครับจังหวัดขอนแก่นได้รับผลกระทบจากพายุบัวลอยซึ่งเกิดฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องครับน้องแก้ว
ค่ะทำให้ในพื้นที่อำเภอเมืองขอนแก่นค่ะมีปริมาณน้ำเป็นจำนวนมากนะคะโดยเฉพาะเขื่อนอุบลรัตน์วานนี้ค่ะมีปริมาณน้ำในอ่าง สองพันสามร้อยสี่สิบสี่ ล้านลูกบาศก์เมตรนะคะใช้งานได้
ครับ
หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสาม ลูกบาศก์เมตรค่ะคิดเป็นร้อยละ เก้าสิบห้าจุดสามสอง มีน้ำไหลเข้าอ่าง สามสิบ ล้านลูกบาศก์เมตรและระบายน้ำวันละ สิบแปด ล้านลูกบาศก์เมตรค่ะซึ่งปริมาณน้ำสูงกว่าเกณฑ์ควบคุมนะคะระดับน้ำหลากในอัตราไม่เกิน สามสิบห้า ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันโดยเริ่มเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาค่ะ
ครับ
ทำให้หมู่บ้านที่อยู่ติดริมน้ำพองใต้รับผลกระทบจากน้ำเอ่อล้นตลิ่งนะคะไหลเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนในพื้นที่
ครับ
สี่ ตำบล สิบเอ็ด หมู่บ้าน ห้าสิบแปด ครัวเรือน ซึ่งที่ผ่านมานะคะก็ได้มอบถุงเครื่องบริโภคจากเงินกองกองบุญแห่งการให้อำเภอเมืองขอนแก่นไปแล้วสองครั้งค่ะ
โอกาสนี้ครับนายชรินทร์ทองสุขท่านผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นก็ได้กล่าวเพิ่มเติมว่าสถานการณ์น้ำท่วมที่จังหวัดขอนแก่นขณะนี้ปริมาณน้ำที่ท่วมขังได้ลดระดับลงอย่างต่อเนื่องครับโดยเฉพาะพื้นที่ใต้เขื่อนอุบลรัตน์ซึ่งประกอบไปด้วยอำเภอน้ำพองและอำเภอเมืองขอนแก่นพื้นที่ที่อยู่ริมน้ำพองระดับน้ำได้ลดลงอย่างต่อเนื่องหลังจากที่เขื่อนอุบลรัตน์ได้มีการลดการระบายน้ำลงจากเดิมระบายวันละสามสิบล้านลูกบาศก์เมตรครับ
ค่ะขณะนี้ลดการระบายเหลือวันละ สิบแปด ล้านลูกบาศก์เมตรนะคะ ถ้าไม่มีฝนตกลงมาในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ทางเขื่อนอุบลรัตน์ก็จะปิด สปิลเวย์ลดการระบายน้ำเหลือการระบายน้ำวันละ สิบห้า ล้านลูกบาศก์เมตรทำให้ระดับน้ำในลำน้ำพองและก็แม่น้ำชีต่ำกว่าตลิ่งซึ่งน้ำที่ขังในพื้นที่ทางการเกษตรลดลงค่ะแต่สิ่งที่น่าเป็นห่วงที่สุดก็คือในพื้นที่เหนือเขื่อนอุบลรัตน์ค่ะในพื้นที่อำเภอหนองเรืออำเภอหนองเรืออำเภอภูเวียงนะคะอำเภอหนองนาคำซึ่งก็ได้รับผลกระทบจากระดับน้ำที่เพิ่มขึ้นต่อเนื่องและไหลเข้าท่วมพื้นที่การเกษตรแล้วหลายร้อยไร่ซึ่งขณะนี้นะคะระดับน้ำที่กักเก็บมีความจุร้อยละ เก้าสิบหก ของความจุอ่างต้องมีการระวังเพราะระดับน้ำนะคะก็จะสูงขึ้นอีก
ครับ
และก็น้ำนะคะก็จะมีการไหลเข้าอ่างเก็บน้ำอย่างต่อเนื่องแต่ปริมาณน้ำก็จะไม่มาก
ครับ
แต่ให้สั่งการให้นายอำเภอทั้งสี่อำเภอค่ะได้ติดตามสถานการณ์น้ำและแผนการช่วยเหลือประชาชนหากน้ำไหลเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนเพราะน้ำที่ท่วมส่วนใหญ่นะคะก็จะท่วมบริเวณทางพื้นที่ทางการเกษตรค่ะพี่ต๋อม
ครับ
ที่ได้รับปลูกพืชในพื้นที่อ่างเก็บน้ำของเขื่อนอุบลรัตน์ค่ะ